Golden Termgame เติมเกม ROV ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ในการเติมเกมเท่านั้น และยังมีแพ็คให้เลือกเติมมากกว่า 50 แพ็คที่สามารถเติมได้บริการตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้ เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้อง Golden Termgame เท่านั้น และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะ
ยังไงก็ฝากร้าน Golden Termgame ด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง ThePomanx อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นดาซี่ป่านะครับ จะมาสอนการเดินเกมสำหรับป่าในแผนล่าสุดนะครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับ เรามาดูส่วนของ rune ไอเทมแล้วก็พลังแฝงกันก่อนได้เลยนะครับ เรามาดูส่วนของไอเทมกันก่อนนะครับ ไอเทมที่ผมใช้ก็คือเซตนี้เลยนะครับ ส่วนพลังแฝงที่ใช้ก็เป็นพลังแฝงโล่นะครับ ส่วน rune ที่ใช้นะครับ Desolate 10 เม็ด Spirit 10 เม็ด Stand 10 เม็ด ส่วน spell สำหรับป่าก็เป็น Punish นะครับ โอเคครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับ ฝากคนดูกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับ แล้วเราก็เข้าไปดูในเกมกันได้เลยนะครับ แล้วเราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับอันดับแรกเราก็เลือกเลนที่จะจบกันก่อนนะครับ ส่วนในเกมนี้ก็ผมจะจบเลนล่างนะครับ จะไปเติม carry หรือว่าตี Abyssal Dragon นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเรามาพูดถึงตัวละครของดาซี่กันก่อนนะครับ ดาซี่เป็นตัวละครที่เอามาป่าได้นะครับ หรือว่าใครที่อยากจะเอาไปเลนกลางก็สามารถทำได้นะครับ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจ่าย damage ได้เยอะนะครับ สามารถเคลียร์ creep ได้ไวนะ ส่วนในการที่เอามาป่านั้นนะครับเราก็จะเล่นได้ง่ายนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจะเกิดไวขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับส่วนเวลาเราฟาร์มนะครับเราก็พยายามตีธรรมดานะครับ ก็จะทำให้เราสามารถเลี้ยง stack สีแดงได้นะครับ stack สีแดงนั้นนะครับเมื่อเต็มหลอดแล้วนะครับเราก็จะใช้ skill ฟรี1ครั้งนะครับ ก็จะทำให้ตัวละครดาซี่นะครับมีประสิทธิภาพในการจ่าย damage ได้มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ส่วน trick สำหรับการเล่นป่านะครับเราก็พยายามฟาร์มกันไปก่อนนะครับคอย track wave บ่อยๆนะครับก็จะทำให้การเล่นป่าของเรานั้นนะครับมีเงินมากขึ้นกว่าเดิม พอเรา track wave กลางเสร็จแล้วนะครับเราก็มาวน loop ฟาร์ม red กันต่อนะครับเพื่อหาเลเวล 4 ก่อนที่จะ fight มังกรนะครับเพราะว่าตัวละครดาซี่นะครับต้องมี ulti เท่านั้นนะครับถึงจะโหดนะการที่เรามี ulti นะครับเราก็จะสามารถตรึงศัตรูไว้ได้นะครับแล้วก็สามารถเรียกศัตรูกลับมาได้นะครับก็จะทำให้เราสามารถ combo ได้ง่าย ๆเลยนะครับผมพอเราเลเวล 4 เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปช่วยเพื่อนเล่นได้เลยนะครับส่วนในการเล่นของเรานะครับเราก็พยายามวาง ulti ให้โดนฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็พยายามวาง skill 2 ไว้ชาร์จก่อนนะครับเพื่อทำให้ฝั่งตรงข้ามกลับมาใน ulti เราแล้วก็สามารถระเบิดได้ทันทีนะครับก็จะทำให้ตัวละครเรานะครับ burst damage ได้มากขึ้นนะครับผมตอนนี้ก็มาเคลียร์ wave กลางกับเพื่อนนะครับพอเราเคลียร์ wave กลางเสร็จแล้วนะครับก็รอตี Abyssal Dragon กันได้เลยนะครับการตี Abyssal Dragon นะครับในต้นเกมนะครับเราก็จะได้ damage ในการเล่นมากขึ้นนะครับผมส่วนใครที่อยากจะตี Dark Slayer ก็ตีได้นะครับแต่ Dark Slayer เมื่อตีต้นเกมนะครับเราก็จะได้ Vanguard ออกมาทุกเลนนะครับ1 wave นะแต่ผมว่าไม่คุ้มนะครับเรามาเอา damage ดีกว่านะครับก็จะทำให้ในการเล่นป่าของเรานะครับมีโอกาสในการเดินเกมได้ง่ายกว่าเดิมนะครับยิ่งเล่นดาซี่ป่านะครับก็ต้องการ damage ในต้นเกมนะครับเพราะว่าการที่เราได้ damage ต้นเกมเราก็จะฟาร์มเร็วขึ้นนะครับการที่เราจะปิดฝั่งตรงข้ามก็จะเล่นได้ง่ายนะ ช็อตนี้ก็เกือบได้ฝั่งตรงข้ามมานะครับก็ถือว่าฝั่งตรงข้ามรอดไปนะครับ ส่วนการที่เราโดน invade นะครับเราก็พยายามเก็บ skill ไว้ last ให้ดีๆนะครับเพราะว่าเราโดน last เมื่อไหร่นะครับหรือว่าเราโดน invade เมื่อไหร่นะเราก็อาจจะมีเงินน้อยลงนะครับเราก็พยายามเก็บ skill ไว้ last ให้ดีนะครับข้อดีของการเล่นดาซี่ป่านะครับเมื่อเราเกิดหรือว่าเราเกมนำนะครับเราก็จะ damage โคตรแรงเลยนะครับแต่ถ้าเราเกมตามเมื่อไหร่นะครับเราก็อาจจะเจอกับนรกนะครับเพราะดาซี่เป็นตัวละครที่ค่อนข้างต้องการของมากๆเลยนะครับเมื่อไหร่ที่ดาซี่ไม่มีของนะครับเราก็อาจจะทำ damage ไม่ได้หรือว่าเอา object ให้เพื่อนไม่ได้เลยนะครับดังนั้นนะครับใครที่ชอบเล่นดาซี่นะครับก็ควรฟาร์มเงินให้ได้เยอะๆนะครับผมที่สำคัญนะครับหน้าที่ของป่านะครับก็จะเป็นการเอา object หรือว่าการล้วงฝั่งตรงข้ามนะครับก็อย่าลืมหน้าที่ตรงนี้นะครับในการเล่นป่าช็อตนี้ก็พยายามใช้ ulti กับฝั่งตรงข้ามให้โดนนะครับเมื่อเราลิงก์ฝั่งตรงข้ามโดนนะครับเราก็พยายามวาง skill 2อย่างที่ผมบอกนะก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามกลับมาที่ ulti เราแล้วก็สามารถระเบิดได้ทันทีนะก็จะเป็นการ burst damage ได้ง่ายๆนะครับแล้วเราก็กลับมาฟาร์มกันต่อนะครับผมส่วนในการฟาร์มนะครับผมแนะนำให้ตีธรรมดาไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าการตีธรรมดาของเรานะครับก็จะเพิ่ม stack สีแดงเหมือนกันนะครับก็จะทำให้เราฟาร์มได้เรื่อยๆนะสังเกตนะครับในการฟาร์มนะครับผมก็จะตีธรรมดาแล้วก็กด skill ไปเรื่อยๆนะครับก็จะทำให้ฟาร์มได้เร็วขึ้นนะครับส่วนในกรณีที่เราจะเติมเพื่อนนะครับหรือว่าเราจะเติม fight เพื่อนนะครับเราก็พยายามโฟกัสตัวบางๆนะครับพยายามวาง ulti ให้โดนนะครับเมื่อฝั่งตรงข้ามโดน ulti เรานะครับก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเล่นได้ยากนะช็อตนี้ carry กด skill 2ไปแล้วนะครับก็โดนเราวาง ulti กลับมาอีกทีหนึ่งนะครับก็จะเป็นการ burst damage หรือว่าการล้วงฝั่งตรงข้ามได้เองนะครับส่วนจังหวะไหนนะครับที่เราไม่สามารถเล่นได้นะครับเราก็ควรถอยออกมาฟาร์มกันก่อนนะครับเพราะว่าการฟาร์มของเรานะครับก็ยังไม่สิ้นสุดนะครับดังนั้นนะครับเราก็คอยใจเย็นๆนะครับคอยหาจังหวะในการเติมเพื่อนให้ไวที่สุดนั่นเองนะครับช็อตนี้ก็ตีป้อมล่างเกือบแตกนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็กลับมาตีปูตีนกกันก่อนนะครับเพื่อเพิ่มเงินให้ได้มากที่สุดนะครับสังเกตนะครับในการเดินเกมของผมนะครับผมก็จะฟาร์มให้หมดก่อนนะครับหรือว่าพยายามฟาร์มหาเงินก่อนพอเรามี ulti หรือว่าพอเรามีจังหวะในการเล่นนะครับเราก็พยายาม ulti ให้โดนฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะสามารถจับตัวหลุดได้1ตัวนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เราจับ ulti ได้หลายตัวนะครับแล้วก็จะสามารถเปิด fight หรือว่าพลิก fight ได้เลยนะครับก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่ากลัวในต้นเกมนะครับอาจจะเล่น late game ก็ได้นะครับเพราะว่า damage ยังแรงอยู่นะแต่ส่วนตัวก็เล่นได้ทุกตำแหน่งครับการเล่นดาซี่นะเพราะว่าดาซี่เป็นตัวละครที่ค่อนข้างโกงตัวหนึ่งเลยนะครับถ้าเล่นกับเพื่อนนะครับเพราะว่าการที่เราจับตัวหนึ่งได้นะครับเราสามารถ call team fight กับเพื่อนได้นะก็จะส่งผลทำให้นะครับเรามีจังหวะในการเล่นมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ช็อตนี้ก็ฟาร์มกันไปก่อนนะครับเพื่อนเราบวกอยู่ป้อมบนนะครับเราที่ติดกับมาลอดอยู่นะครับก็พยายามจ่าย CC จ่าย damage ให้มาลอดไปนะครับผม ส่วนการที่มาลอดไม่ฆ่าเราสุดนะครับเราก็จะมีโอกาสในการเคลียร์ wave กลางนะป้อมกลางก็เป็นป้อมสำคัญที่สุดในเกม ROV เลยนะครับว่าป้อมกลางแตกเมื่อไหร่นะครับเราก็จะโดน invade ได้ง่ายมากขึ้นนะส่วนการที่ป้อมกลางของฝั่งตรงข้ามแตกนะครับเราก็จะสามารถ invade ฝั่งตรงข้ามได้ง่ายนะครับช็อตนี้ก็เคลียร์ wave กลางแล้วก็ไปเติมเลนบนนะครับเพราะว่าเลนบนกำลังบวกอยู่นะครับเราก็ พยายามวาง ulti เหมือนเดิมนะครับ คอยจ่าย damage คอยจ่าย CC ให้เพื่อนไปนะครับ สังเกตผมก็จะพยายามปา skill ให้โดนนะครับ พยายามวาง skill 2ให้โดนนะ การที่เราวาง skill 2โดนเราก็จะสามารถหาจังหวะในการ burst ได้นั่นเองนะครับ พอเราเติมเสร็จแล้วนะครับ ผมแนะนำให้เคลียร์เลนกลางนะครับ เพราะว่าการเคลียร์ wave นั้นนะครับ ก็จะทำให้ wave ฝั่งเรานะครับเข้าบ้านฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็จะมีโอกาสในการตีบ้านได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่อยากจะจบเกมไวๆหรือว่าใครที่อยากจะหาจังหวะในการเดินเกมได้ดีนะครับ ผมแนะนำเคลียร์ creep ก่อนแล้วก็สามารถตีบ้านได้ก็ควรตีบ้านนะครับ ก็ทำให้นะครับเราเดินเกมได้ไวขึ้นนะ ส่วนในกรณีที่เราขึ้นบ้านได้ยากหรือว่าส่วนในกรณีที่เราแบบเกมทรงๆนะครับเราก็พยายามฟาร์มกันไปก่อนนะ มีโอกาสตี object ก็ควรตีนะครับทีนี้ก็เราก็มารับเพื่อนโดยการวาง ulti นะครับ ส่วน ulti ของเรานะครับเราสามารถกดกลับได้นะครับ ก็จะเป็นการจุกไปในตัวนะครับ แล้วเราก็เก็บมาหลอดได้อีก1 kill นะครับ พอเราได้ kill มาหลอดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะสามารถ invade ฝั่งตรงข้ามได้นะ การ invade ฝั่งตรงข้ามนะครับเราก็จะมีเงินมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะส่งผลทำให้ฝั่งตรงข้ามนะครับมีเงินน้อยลงด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของการ invade ฝั่งตรงข้ามนะครับ ส่วนในการเล่นดาร์ซี่ตำแหน่งป่านะครับเราก็พยายามฟาร์มกันไปก่อนเรื่อยๆนะครับ สังเกตผมก็จะพยายาม invade พยายามเคลียร์ creep ให้ไวที่สุดนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถฟาร์มได้เรื่อยๆนะครับ พอ buff แดง buff ฟ้าเราเกิดนะครับ เราก็จะมาวน loop ฟาร์มกันก่อน ข้อเสียของการเล่นดาร์ซี่ป่านะครับ เมื่อเราใช้ skill หมดแล้วนะครับ เราก็อาจจะออกได้ยากนะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างไม่พิ้วเลยนะ แต่เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจ่าย damage ได้เยอะนะครับ สมมติว่าเราโดนล้วงนะครับ เราก็อาจจะตายภายในชุดเดียวได้นะ ก็เป็นตัวละครที่เป็น mage นะครับ ค่อนข้างบางนั่นเองนะครับช็อตนี้ก็วน loop ฟาร์มกันไปก่อนนะครับส่วนจังหวะไหนที่เราโดน invade หรือว่าเราโดนโถมบ่อยๆนะครับเราก็อาจจะเล่นได้ยากนะหน้าที่ของเราก็คือการใช้ ulti ล็อกฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็ burst damage ฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะส่วนจังหวะไหนที่เราสามารถดักได้นะครับเราก็ควรดักนะเพราะว่าตัวละครดาซี่ก็เป็นตัวละครที่สามารถดักได้นะเมื่อมี ulti ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างโหดเลยนะครับ ช็อตนี้ก็พยายามตีธรรมดาหรือว่าพยายามวาง skill กันไปก่อนนะครับมีจังหวะไหนที่เล่นได้นะครับเราก็พยายามวาง skill แล้วก็พยายามกด skill 1ให้แม่นๆนะครับว่า skill 1ของเรานะครับเมื่อเรากดแล้วนะครับก็จะเป็นการลด damage ในตัวนะครับก็จะทำให้เราหาจังหวะในการเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับช็อตนี้ก็เคลียร์ wave บนกันก่อนนะครับเพื่อให้ wave เข้าบ้านฝั่งตรงข้ามให้ไวที่สุดนะครับพอ wave เข้าบ้านนะครับเราก็จะสามารถตีบ้านได้นะครับส่วน trick ในการตีบ้านนะครับพยายามกด skill 1แล้วก็ตีนะครับก็จะเป็นการ burst damage บ้านได้นะครับยิ่งเรามี skill ฟรีในการกดนะครับเราก็สามารถตีแรงเหมือนกันนะครับก็จะสามารถหาจังหวะในการเก็บ stack ไปในตัวได้นะครับช็อตนี้ก็พยายามวน loop ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับคอยหาจังหวะในการเล่นให้ดีนะแต่ช็อตไหนที่ไม่สามารถเล่นได้เราก็ควรถอยนะตัวอย่างเช่นช็อตนี้เลยนะครับเราที่เป็นตัวละครที่ค่อนข้างบางนะที่มี damage ไม่มากพอเราก็จะไม่สามารถหาจังหวะในการเล่นได้นะการตายในช็อตนี้ของเรานะครับก็ส่งผลทำให้รูปเกมเราเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าการที่เราตายนั้นนะครับเราก็จะไม่สามารถเคลียร์ creep ได้นะพอเราเกิดมาแล้วนะครับเราก็ดู wave creep กันก่อนนะครับว่า wave creep ไหนที่ยังไม่ได้เคลียร์นะครับช็อตนี้ wave creep กลางยังไม่ได้เคลียร์เราก็มาเคลียร์ wave กลางกันก่อนนะ mage เราก็โดน mage ฝั่งตรงข้ามฆ่าไปนะครับก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่าเกลียดนะครับ mage ฝั่งตรงข้ามแถมเรายังโดน invade ด้วยนะครับก็ทำให้ในรูปเกมของเรานะครับอาจจะแย่มากๆเลยนะครับในช็อตนี้ เราก็พยายามใจเย็นกันก่อนนะครับ พยายามเคลียร์ creep ให้ได้มากที่สุดนะครับ คอยเคลียร์ creep กันไปก่อนนะครับ การแก้เกมของเราก็คือการเคลียร์ creep นะ พยายามทำให้ creep ฝั่งตรงข้ามไม่เข้าบ้านฝั่งเรานะครับแล้วก็จะมีโอกาสในการจบบ้านได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องใจเย็นๆนะครับ พยายามยื้อให้ได้มากที่สุดนะ ยื้อให้เรามีของให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับช็อตนี้ก็พยายามวน loop ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ wave creep ไหนที่ยังไม่ได้เคลียร์ก็ควรเคลียร์ wave นั้นๆนะครับผมช็อตนี้เพื่อนเราก็ไปเล่นกันตรงกลางนะครับ เราก็พยายามโฟกัส creep กันก่อนนะครับ ให้เพื่อนเล่นไปก่อนนะ เราก็พยายามโฟกัส creep กันก่อนนะ พยายามเดินโซนให้เพื่อนก็ได้นะครับ หรือว่าการที่เราจะเล่นก็พยายามวาง ulti ให้ดีนะครับ เพราะว่า ulti ของเรานะครับก็เป็น skill ที่เราหนีได้ skill เดียวนะครับ ดังนั้นในการเล่นก็พยายามคิดให้ดีๆนะครับ คอยหาจังหวะในการเล่นให้ดีนะ เพื่อนเราก็พยายามเคลียร์ wave ล่างกันอยู่นะครับ เราก็กลับมาวน loop หรือว่าพยายามกลับมา set fight กันต่อนะครับ ส่วนในการเล่นก็เหมือนเดิมนะครับ คอยโฟกัสฝั่งตรงข้ามให้ดีนะ พยายามใช้ ulti ล็อกฝั่งตรงข้ามให้ได้มากที่สุดนะครับช็อตนี้ก็ล็อก2สยองขวัญนะครับแต่ mage ฝั่งตรงข้ามก็ ulti สวยนะครับ ถือว่าเป็นการขัดที่ดีนะ carry ฝั่งตรงข้ามก็มาแหลมนะครับ ถือว่าเป็น carry ที่ห้าวนิดนึงนะ ก็โดนเพื่อนเราต่อ damage ตายไปในช็อตนี้นะครับ เราก็มีหน้าที่มาเคลียร์ wave ล่างกันต่อนะครับ ลิงก็อยู่พุ่มหน้า red เรานะครับ เราก็พยายามเคลียร์ wave อยู่บริเวณหน้าป้อมนะครับ ก็จะทำให้เราไม่ตายง่ายนะครับ หรือว่าการที่เราจะเดินตัดป่าไปเคลียร์ wave นะครับ ก็อาจจะทำให้เราโดนดักได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับ เราต้องคิดไว้ว่าเราเป็นตัวละครที่ค่อนข้างบางนะครับ หรือว่าเป็นตัวละครที่หนีได้ยากนะ เราก็จะเล่นเหมือน mage เลยนะครับ แต่แค่ spell เราเป็นผนิตเฉยๆนะครับช็อตนี้เพื่อนเปิดเราก็พยายามตามเพื่อนนะครับ คอยจ่าย damage ให้เพื่อนไปนะ ส่วนมาจาฝั่งเราก็พยายามเคลียร์ wave บนอยู่นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะ มันก็จะทำให้เราเคลียร์ creep ได้ง่ายขึ้นนะ เพราะว่าจะไปโถมมาจาแน่นอนเลยนะครับช็อตนี้เราก็เห็น mage นะครับเราก็มี ulti ด้วยนะครับ เราก็พยายามวาง ulti ให้โดนนะ พอวาง ulti โดนก็ combo เหมือนเดิมนะครับ วาง skill 2แล้วก็ตีธรรมดาไป 1 ทีนะครับผม ช็อตนี้ก็เก็บ shutdown mage มาได้นะครับ แล้วเพื่อนเราก็ fight กันเลยนะครับ เราก็พยายามจ่าย damage ให้เพื่อนต่อไปนะครับ พยายามวาง skill ให้โดนนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่เราวาง skill ไม่โดนเราก็อาจจะเป็นหมาหงอยเลยนะครับ แต่ถ้าเราวางโดนนะครับ เราก็จะจ่าย damage ได้โคตรเยอะเลยนะครับ สังเกตในการวาง skill ของผมแต่ละทีนะครับฝั่งตรงข้ามโดนเมื่อไหร่ก็อาจจะครึ่งหลอดบ้างนะครับ ประมาณ 30-40% บ้างนะครับ ก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามได้ยากนะช็อตนี้มาหลอดก็เดินเข้าพุ่มพอดีนะครับ เห็นตรง minimap นะครับ ก็พยายามวาง skill burst damage ฝั่งตรงข้ามไปนะครับ การที่เรา ulti ไม่โดนนะครับ ก็จะเป็นการชิ่งในตัวด้วยนะครับ แล้วก็เก็บ ultimate ได้มาอีก1 kill นะครับ ถือว่าการที่เราได้มาหลอดมาในช็อตนี้นะครับ ถือว่าเราจะขึ้นบ้านได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ฝั่งตรงข้ามไม่มีโลมมิ่งนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเล่นได้โคตรยากเลยนะครับ แล้วเราก็วน loop ฟาร์มกันก่อนได้เลยนะครับพอเราวน loop ฟาร์มเสร็จแล้วนะครับ ก็ดู wave creep กันก่อนนะครับว่า wave creep ไหนที่ยังไม่ได้เคลียร์นะครับ แล้วก็จะมีโอกาสในการเคลียร์ wave นั่นเองนะ ช็อตนี้ก็วาง ulti โดน carry นะ แต่ carry เป็นตัวละครที่แก้ทางผมระดับหนึ่งเลยนะ สามารถกด skill 2ล้างสถานะได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็มาวน loop ฟาร์มหาจังหวะในการเล่นต่อไปนะครับ ช็อตนี้เพื่อนเราก็เรียกรวมตัวนะครับเราก็ไปช่วยเพื่อนกันก่อนได้เลยนะครับส่วนในการเล่นของเราก็เหมือนเดิมนะครับพยายามวาง skill 2ให้โดนนะครับหรือว่าการใช้ skill 1ของเรานะครับก็จะสามารถจ่าย damage ได้เยอะนะการที่ฝั่งตรงข้ามมาตายแบบนี้นะครับผมบอกได้เลยนะถือว่าเป็นข้อผิดพลาดร้ายแรงที่สุดในการเล่นในเกมนี้เลยนะครับมันจะส่งผลทำให้นะครับเรามีโอกาสในการดัน creep ได้สูงมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีโอกาสในการสวนฝั่งตรงข้ามได้นะตอนนี้ฝั่งตรงข้ามก็ตายไป3นะครับเหลืออีก2นะครับเราก็จะสามารถดัน wave ได้สูงมากขึ้นนะแล้วก็จะรวมตัวกันตี Abyssal Dragon หรือว่ารวมตัวกันตี Dark Slayer ได้นั่นเองนะช็อตนี้ผมน่าจะเดาว่าลิงอยู่ L ซ้ายนะครับแต่ผมก็แหลมๆไปอย่างนั้นแหละพยายามกด skill 1ให้ได้นะเพราะว่า skill 1เราก็จะลด damage ด้วยนะครับช็อตนี้เพื่อนเราก็มาเติมทันนะครับก็ส่งผลทำให้ฝั่งตรงข้ามตาย4ตัวนะครับเราก็จะมีโอกาสในการตี object ได้นะหรือว่าการที่เราจะไม่ตี object นะครับเราก็ควรดัน wave สูงๆเข้าไว้นะครับแล้วก็จะมีโอกาสในการจบบ้านฝั่งตรงข้ามได้นั่นเองนะแต่ในกรณีที่เราแบบขึ้นบ้านไม่ได้หรือว่าขึ้นบ้านโคตรยากนะครับผมแนะนำให้ตี Dark Slayer กันก่อนนะครับเราจะปล่อย Vanguard ออกมาทุกเลนนะครับ2 wave นะที่สำคัญนะครับเราก็จะสามารถปล่อย Dark Slayer ตัวใหญ่ออกมาได้นะครับมันก็จะส่งผลทำให้เรามีจังหวะในการเล่นมากขึ้นนะช็อตนี้ก็เป็น fight สุดท้ายแล้วนะครับยังทำยังไงก็ได้นะครับให้เราไม่โดนล้วงก่อนนะครับเพราะว่าเราต้องใช้ ulti ให้โดนฝั่งตรงข้ามนะครับช็อตนี้สังเกตว่าลิงจะมาล้วงหลังนะครับเราก็พยายามวาง ulti โดนลิงไปก่อนนะครับก็สามารถ burst damage ฝั่งตรงข้ามได้นะที่สำคัญนะครับเรายังสามารถฆ่าตัวที่จะมาล้วงเราด้วยนะครับเราก็จะสามารถเดินเล่นได้แบบชิลๆนะครับหรือว่าการที่เราจะวาง skill ได้นะครับแล้วก็จะเล่นได้แบบง่ายๆเลยนะครับช็อตนี้ก็เก็บ triple kill มานะครับก็ถือว่าโอเคใน play นี้เลยนะครับแล้วเราก็มาช่วย carry ตีมาหลอดกันก่อนนะครับแล้วก็สามารถพลิก fight กลับมาได้นะครับถือว่าโอเคเลยนะครับส่วนในเกมนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับใครที่อยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะสำหรับวันนี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยคนดูมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าพูดผิดหรือว่าให้ข้อมูลผิดอะไรก็ขอโทษขออภัยคนดูมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
Your team has destroyed a tower.